สวัสดีครับจากทอริซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวการติดตั้งโช้คหลัง ให้กับเจ้าเวฟ 110i 2014 สีฟ้าคันนี้นะฮะ เป็นรถของเจ้ามาร์กนะครับ โช้คหลังแล้วก็ตัวเยื้องโช้คด้วยนะครับวันนี้ นี่ วันนี้เจ้ามาร์กนะครับเลือก YSS นะครับ นี่ เป็นตัว 320 มิลนะครับตัวนี้เป็น G5 เป็น G5 นะครับไม่ใช่ G ซ่านะฮะ G5 หรือ G5 นั่นเองนะครับ ความยาวนะครับก็ 320 มิลนะฮะ อ่ะปีนถอดมา นี่โหเดี๋ยวมาดูรีวิวรถเจ้ามาร์กหน่อยนะฮะ เจ้ามาร์กนี่เป็นคนรักรถนะครับ นี่มี ไฮดรอลิกเปิดเบาะด้วย แล้วก็ มากับสาวนะครับมาร์ค
อีกแล้ว
สาวที่ไหนมาร์ค ไม่ยอมให้มันดูหน้าดูตาบ้างเลยเนาะตาลเนาะ หาแกะมา เบาๆหน่อยทำรถพี่มาร์คเบาๆหน่อย นี่ พี่มาร์คแห่งบ้านโคกอะไรนะโคกกระนัง <coughs> มาร์คโอเวอร์มา เป็นคันเดียวที่สวยที่สุดในบ้านโคกกระนัง นอกนั้นมีแต่ <laughs>
ดีนะไม่ใช่เมือง
นี่ชอบคำนี้ชอบคำนี้
ได้ล่า
จีซ่าไม่มีเด้อจีซ่ามันหมดยุคแล้ว
อันนี้เรื่องของอะไร
G5 ดิ G5 ก็คือจีซ่าแต่เป็นรุ่นล่าสุด
ก็ผมต้องการแบบนี้เลย ไม่ใช่ของจีนนะไม่ใช่
ไม่หอยทีนรุ่นเก่า
ผมไม่เอาแบบของจีน
ของไอปอนรุ่นใหม่
นั่นเลย
ที่ติดกับเวฟนั่นเป็น G5
ผมไม่เอาแบบของจีนไง
มันมีแค่2มีแค่340กับ320เด้อ
อันนี้สั้นสุดเลยไหม
ใช่แล้วไปไหนพี่ อ่ะมาเรียกแบบ พาไปหมกป่าหรือเปล่า เออ สวยไหมเออนี่แหละ มันมีกระบอกทองกับกระบอกดำ กระบอกดำดูสวยกว่า แล้วแต่คนชอบ
เจ้าบอกดำนี่
เออแต่ของไอ้ปอน น้าใส่กระบอกทองให้มัน นี่เอามาดูเลย YSS G ซ่า เฮ้ย YSS G5 นี
แต่ขอ่งจีนผมไม่ชอบไอ้ตรงกระปุกมันเป็นแบบลายๆแบบ
เออใช่แล้วรุ่นใหม่มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
มันไม่ค่อยสวย
นี่
แบบนี้สวย
อ่ะวางดีๆ จะใส่เยื่องโชคด้วยใช่ไหมมาร์ค อ้าวช่างตาลด่วนจะได้มาช่วยทางนี้
บอกให้ถอดรอไม่ถอด
มัวแต่พากันไปกินข้าว
กูจะทำงานไอ้นี่เนาะ
ถ้าร้านไม่ค่อยแตกหรอกแตกยังหน้า
ทำไม
ลูกปืนหน้าแตกบ่อย
ไอของน้าก็แตกว่ะไม่รู้เป็นไรว่ะ
ผมไม่เข้าใจข้างหน้าไม่ได้รับอะไรมากมายนะ
แตกเหมือนกัน
รอบ่อยเนาะ รอบ่อยมาก
ไม่ หมดไปโอ้ห้าตลับแล้ว
ใช่ไหม
หกหรือเจ็ดตลับนี่เลย
ใช่ไหม
หมดไปเยอะดิ ปืนหน้าแตก
แต่บูทมันก็เสมอกันนะเนาะ
ครับแต่หลังไม่เป็นไรเลย ผมยังงงอยู่ทำไมหลังมันรับหนักแต่มันไม่เป็นไรแต่ข้างหน้า
ไปแตกหน้าเนาะ
สงสัยมีคนแอบมายกล้อ
<laughs> มั่ว
แต่ที่ล้อเนี่ย เราใส่ขอโทษจะเอามันทำไม่ได้
อ้าวลองดู
ทำไมเนี่ย ขอโอเค เดี๋ยวให้ช่องตามแบบ
บอยนี่ขยันเปลี่ยนรถนะบอยเนาะ เดี๋ยวก็รถเก๋งเดี๋ยวก็เบนซ์เดี๋ยวก็วอลโว่เดี๋ยวก็ฟอร์จูเนอร์ เฮ้ยตัวน้าลอง โอ้ ทำ
ไอ้ทำสีใหม่อยู่ท่อตอนแรกชื่อท่อใหม่แต่อยากได้มันแบบลุงเลยแต่ว่ามันดังเงียบเลย เสียงมันนุ่มเกิน การ ให้กินลีลาเยอะ ของขั้นตอนเลย
เอา ช่างทีนลีลาเยอะจริง
ทิ้งไม่ต้องหาหรอก
รู้เรื่องนะ นานเอาคล่องไว้มาคล่องว่ะเอา ที่นี่มันลีลามามัน หลอกให้เองถอดเองอ่ะ เอามาใส่มา
นี่เบอร์14ไม่บอก เอานุ่มเนาะ
ปาดมาหรือยังมาร์ค มีรอยปาดแล้วใช่ไหม ฮะ
เดี๋ยวแต่น่าจะไปเลยเพราะว่ามันใส่ตัวเยอะชกมาไป
ไหน
อะไร
พอดีแล้ว
พอดีไงเมื่อกี้มันแข็งมันเวลาปรับมามันแข็งเนี่ยเกิน
แน่นมือพอไม่ต้องแน่นมากนะจ๊ะ ใส่เยื่องชกก่อนปะไร เอาเยื่องชกมาใส่ก่อนนะ
ช่วงนี้เงียบ
เงียบเงียบมาก
ไม่ใช่จะได้ซื้อน็อตมาอีกเนี่ย
เดี๋ยวมาแกะมาเดี๋ยวจะบอก
ได้แต่ไปเปลี่ยนอาร์มเนี่ยสีมันไม่เข้ากับอาร์ม จะไปซื้ออาร์มใหม่ อาร์มเจาะ
อันนั้นเอาไว้อันนั้นเอาไว้เอาไว้ใส่โชคมั้ง เดี๋ยวไปเอา จัดให้เจ้ามาร์คฟรีเลย สมน้ำหน้าคุณหน่อย
เบอร์15
เบอร์ 16เบอร์16ครับ
เฉย
เบอร์16มา
15หรือ16
16
15 101
16 500
15 101นะ
ได้500ฟรีใช่ไหม
กระดิกไหมสงสัยต้องรองแหวนมั้ง ไหนเราเอามาขันใหม่ดิ
ตัดออกกันนะ
ไม่ลองขันรัดหน่อยดิ
เรื่องมัน
เกี๊ยวมันหวานดิกลัวดิ
นั่นถอดมาเอารองแหวนตัวหนึ่ง
เกี๊ยวมันหวานแหละ
ไม่ต้องขันได้หรอก
ถ้าไม่รองไม่ได้ถ้าไม่ให้มันไม่แน่นไม่ได้เดี๋ยวมันโดดตักตักตักใช่ไหม หน่อยด้วย นี่ นักเลงบ้านโคกระนัง เป๊ะเลยใช่ไหม
น็อต
ได้น็อตฟรีด้วยเนาะมาร์กเนาะ
มันไม่ออกมันก็เห็นอยู่โอ้
<laughs> อย่างนี้แหละทั้งวันโดนด่าทั้งวัน ที่จริงตัวตัดมันอยู่ฝั่งนี้แหละใช่ไหม อันนี้ที่ตัดใช่ไหม
ไหน
มันมีที่ทินตัด โอเค แข็งแรงทนทานเอา โชคมาอันนี้โชคเก่านี้ โชคเก่านี้ไม่ต้องเอากลับบ้านเนาะ
อันนี้ใส่ฝั่งนี้นี่มา
<laughs> มาใส่ฝั่งนี้ก่อน
ท่านบอกรับประกันโชคนี้ดิถ้ามันพอง มันฉีกมันขาด
รับประกันหนึ่งวิ
ออกจากร้านไปนี่ไม่รับประกันแล้ว
ไม่ต้องขัดได้หรอก
เฮ้ยทำไมไม่ใส่ข้างบนก่อน
เราต้องขัด
ใส่ข้างบนก่อนเพื่อได้ปาด ปาดแน่แหละมาเอ้ย
ฝาถ้านี่
ใส่ข้างบนก่อน มาร์คพอดี
ไม่ได้ปาด
อีกเชื่อนะพอดีเลย
ไม่ได้ปาดให้
32โหลดอีก2นิ้ว
ไม่โหลดได้แค่นี้
ไม่ลบดูสิก็นี่ไงโหลด2นิ้ว32
ไอ้ทีมึงงอนแกมาแต่คนนี้หนึ่งนี่กูไม่อยากมาตลก
นี่มาปาดนิดหนึ่งมา ปาดนิดหนึ่งมา
ไอ้ทีมันลองใส่แล้วเอานี่เข้าดิเข้าดิ
ปาดแน่นอนเชื่อนะได้ปาดแน่นอน กีซ่าก็บอกมันใหญ่
ไม่โดน
โดนไหม
นี่แต่นี่ เอานิดเดียว
แล่นเก่าใส่โชคอะไรมาใส่โชคอะไรมา
แต่ผมไม่ได้อันนี้ไง
ไม่ได้เยืองเนาะ
ครับ
มากนี่ใช้แต่แบรนด์เนมเลย ไม่ใส่แหวนนี่พี่ไม่ต้องใช้นี่
แหวนอยู่ไหนอ่ะมันไม่มีแหวน
อ่ะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกใส่เลย
เดี๋ยวไปเลย
เด็กไม่อยู่
ไม่กำหนู อยู่ไหม อยู่ไหม
ใส่น็อต
ไอ้ตัวนี้มันขันนั่นเหรอพี่
นั่นแหละ ใส่น็อตสีเดิมนี้ก็สะอาดดีเหมือนกัน
สายคลีน โอ้ เอาละมาร์คฮะ อ๋อ
ไปเปลี่ยนหน้าใหม่อัพเลย อาร์มเก่าแล้ว
ทางนี้ต้องเกียร์ไหมนี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ ผ่านมาแล้วพี่ทั้งหมด อย่าผมอยากได้ท่อแบบ200 ชิ้นแต่ที่ว่ามันนอนตามอาร์มอ่ะ ของอะไร
นอนตามอาร์มนี่
ให้แบบทรงมันนอนอ่ะ มันท่อดีมันเลยแต่ว่าไม่เอานอนขนาดนั้นไม่ชอบนอนแบบนอนอ่ะอันนี้มันต่างกัน
มียี่ห้อไหนเนาะวะ
ของที่เป็นท่อ เนี่ย
ตรงเหมือนท่อโออ่ะ
อยากได้นอนมันเลยแต่ว่ามันสั้นมันดูเป็นยังไงอยู่ มันนอนตาม
ไอตัวนั้นสั้นไปไหม
มันสั้น แต่ แต่ชอบท่อนอนกันเลยนอนตาม
มันไม่เงินมากใช่ไหม
ครับ ชอบท่อนอนอันนี้มาตั้งตรงนี้
ของชานสปีดนอนไหมเนาะ โอ้ชานสปีดไม่นอนหรอกเงยอยู่ ต่อท่อหลายๆใบมาเทียบดู
เดี๋ยววันหลัง
อย่ามาเทียบให้ ท่อเยอะแยะ นะ ข้างบนด้วยลูกเพนี่ อ๋อ
เอามันสุดได้แค่นี้นะ
แล้วขึ้นมายาวเลยมาตัดออก ต้องมันเนี่ย
เสร็จแล้วตัวนี้ ว่าไงครับ ครับผม ทิน มาร์คลองเองเลย
ยัง
จัดชุด YSS
แบตหมด ไม่ชาร์จแต่จริงไม่ชาร์จ
อุ้มเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ YSS G5 ของเจ้ามาร์กนะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ